โจทย์ของ length contraction อีกข้อหนึ่งนะครับ ก็ความยาวของยานอวกาศวัดได้เป็นครึ่งหนึ่งของความยาว ความยาวตอนที่มันหยุดนิ่ง แสดงว่ามันมี length contraction ข้อ A ให้หาเลขนัยสำคัญ สาม ตำแหน่งของ speed parameter beta ของ spaceship นี้ที่สัมพัทธ์กับเฟรมของผู้สังเกต แล้วก็ B โดยว่ามี factor เป็นเท่าไหร่ของของนาฬิกาของยานอวกาศที่รันช้ากว่าสัมพัทธ์กับนาฬิกาของเฟรมของผู้สังเกตโอเคอันนี้ถามถามสองข้อแล้วก็อาจจะยากขึ้นมานิดนึง แต่ว่าเราเก่งเราก็เลยทำได้ ไม่ใช่เพราะว่าเราฝึกบ่อยๆ เอ่อ อันนี้ก็คือข้อทำข้อ A ก่อน ข้อ A ก็คือว่า เอ่อ ให้หานัยสำคัญสามอ๋อ ตอนแรกยาว สมมุติว่าตอนแรกนั้น ยานมันยาวหนึ่งเมตร แต่พอเป็น half นั้นยาวก็ยาวห้าเมตร เอ้ย ศูนย์จุดห้า เมตร เพราะยาวเป็นครึ่งหนึ่ง แล้วก็จากสมการนี้ ให้หาเบต้าเท่ากับเท่าไหร่ ฉะนั้นเราก็แทน ซึ่งเบต้าเนี่ยมันเท่ากับ v ส่วน c งั้นเราก็แทนไป อันนี้ก็เป็น ศูนย์จุดห้า อันนี้ก็เป็น หนึ่ง อันนี้ก็เป็น หนึ่ง ลบเบต้ากำลังสอง โอเค ศูนย์จุดห้า หาร หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง ลบเบต้ากำลังสองโอเคยกกำลังสองทั้งหมดมันก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดห้า กำลังสอง เท่ากับ หนึ่ง ลบเบต้ากำลังสอง โอเค งั้นเบต้ากำลังสองมันจะเท่ากับ หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดห้า กำลังสอง นั้นเบต้ามันจะเท่ากับ square root ของ หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดห้า กำลังสอง ซึ่งเบต้ามันจะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปดหก ก็เราก็ตอบของข้อ A ข้อ B เขาถามเรื่อง factor ของนาฬิกาของยานจะช้าลงสัมพัทธ์เป็น factor ของผู้สังเกตเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นเรื่อง time dilation ก็ถ้าเรายังจำได้ ถ้าเราเรามาทำ length contraction บ่อยๆ จนเราลืม time dilation ไปแล้ว แต่ว่าทำบ่อยๆ เราก็จำได้อ่า time dilation มันจะเป็น t เท่ากับ t ศูนย์ส่วนด้วยหนึ่งลบ v ส่วน c square โอเคนั้น t ส่วน t ศูนย์นี้ มันจะเท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งลบ v ส่วน c square ซึ่ง t ส่วน t ศูนย์นี้มันก็คือ มันก็คือ มันก็คือ factor ที่เราต้องการนั่นแหละ สมมติว่าเราให้มันเป็น lambda ก็ได้เท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งลบ v ส่วน c square ซึ่งอันเนี้ยเรารู้แล้วว่า v เรารู้แล้วว่า v มันคือ ศูนย์จุดศูนย์แปดหก นั้นถ้าหากดเครื่องคิดเลขแล้วมันจะได้เป็นเท่ากับ สอง โอเค แล้วเราก็จะตอบทั้งข้อ A และข้อ B แล้ว ก็ประมาณนี้ครับ